大家好 สวัสดีค่ะปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
HSK6วันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า摆脱摆脱อยู่ใน HSK6 เป็นคำกริยาแปลว่า หลุดพ้น สลัดทิ้ง หรือสะบัดให้หลุด เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1 我们终于摆脱了贫困。我们终于摆脱了贫困。ในที่สุดพวกเราก็หลุดพ้นจากความยากจน และตัวอย่างที่ 2 他死了，我无法摆脱悲伤。他死了，我无法摆脱悲伤。เขาตายแล้ว ฉันไม่สามารถหลุดพ้นจากความโศกเศร้าได้
แล้วกลับมาพบกับ HSK6 วันละคำกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ เจเจียน